Nutpinto channel
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมจิตรกรนัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับมีคนบอกว่าพี่นัทครับอยากให้วาดรูป Titan Attack on Titan นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าผมจะวาดไททันสักทีเนี่ยผมก็คงจะจัดชุดตัวละครที่มันดูจิตๆดูแบบโหดๆมาเลยซึ่งวันนี้จะวาด3ตัวด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรบ้างรอชมให้ดีครับแต่ว่าก็มีหลายคนแนะนำมาบอกให้พี่นัทวาดอะไรไปก่อนก็ได้จะได้เงินจะได้ย้ายบ้านจะได้มีอุปกรณ์เพิ่มก็เห็นด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกครับเอาเท่าที่มีผมก็วาดได้อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะวาดตัวแรกกันครับไททันเอเลนจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามครับเอาล่ะผม เห็นแบบมาแล้วล่ะ นะก็จะอัดด้วยสีขาวเลยนะครับ ขาวๆเทาๆ เอเลนเนี่ยก็จะหน้าดุๆหน่อยนะครับแต่ด้วยความที่เป็นไททันสีผิวก็จะ กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้สีครีมหรือว่าเป็นสีนี้ดี สีนี้ก็ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่วะ คางแหลมๆคางเหลี่ยมๆหูแหลมๆ กล้ามเนื้อคอแน่นๆเดี๋ยวผม ใช้สีลงไปก่อนเลยนะครับอัดลงไปก่อนลองมาเก็บสีเพิ่มนะครับ นี่ก็จะแบบ เดี๋ยวผมจะ draft น้ำหนักไว้ก่อนนี่คมๆหูแหลมๆด้วย ไม่รู้ทำไมไททันหูแหลมแต่ว่า ก็คงเป็นพันธุกรรมของเขา ที่แหลมกันมา อะไรอย่างนี้นี่คือปากครับ กูวาดเหมือนกอบบินเลยเงี้ย <laughs> ดูนะดูต้องดูยังไม่ซีเรียสนะครับอันนี้คือ draft นะครับย้ำว่านี่คือ draft เพราะฉะนั้นผมจะไม่ มานั่งเก็บ detail อะไรมากในส่วนนี้ ยังไงซะเดี๋ยวก็ต้อง ซ่อมกันอยู่ดี อ่ะโอเคนี่จะเป็นเค้าโครงคร่าวๆครับของไททันเอเลน ไม่รู้ว่าดูกันออกไหมเอานะครับจะเริ่มแล้วนะครับ เอาล่ะครับ ก็ส่วนหน้าน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่เก็บพวก เส้นขอบใต้ตาอะไรอีกทีนึงแต่ว่า ยังไม่อยากลง detail เยอะมากเพราะว่ายังไงเดี๋ยวต้องใช้สเปรย์นะครับ ผมจะไปเน้นที่สเปรย์มากกว่าผมจะเอาสีดำในการตัดเส้นตรงคอตรงกล้ามเนื้อทุกอย่างนะครับ แล้วคือกล้ามเนื้อของเขานี่แบบว่าแน่นมาก กล้ามอกกล้ามอกอยู่นี่ ที่เหลือก็เป็นมัดๆเป็นเส้นๆไปนะครับไล่ๆไป เดี๋ยวเรา ไม่ต้องไปเก็บ detail ตรงนั้นเยอะเพราะว่ามันจะดูแบบพุ่งๆหน่อยภาพนี้ เพราะเขาจะพุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้วด้วยวิธีการโผล่ ในส่วนนี้ก็จะมีความแดงของควันนะครับควัน ไททันมันจะมีความร้อนอยู่ใช่ไหมมันจะฟุ้งๆนิดนึง เป็นควันครับควันของ ตอนแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยจะมีสีเทาปนๆนิดนึง โอเคครับภาพแรกไททันเอเลนนะครับประมาณนี้นะครับ save โหลด วางก่อน เดือดนิดนึง ไททัน เอเรน นี่ ตามสัญญาครับภาพแรกก็วางขายเรียบร้อยนะครับต่อไปภาพที่2ที่ผมจะวาดในสาย dark dark เหมือนกันก็คือคนคนนี้ครับคิดว่าทุกคนน่าจะเคยดูการ์ตูนอยู่แล้วนะครับ มาในโทนนี้เลยสีเทา ดูซิจะรู้ไหมว่าตัวอะไรกันเนี่ยวาดค่อนข้างยากนะครับเป็น figure คนพวกตัวคางแหลมนี้จะวาดยากนิดนึงข้างบนเป็นผม มีคนจะซื้อ 1,600 ครับ 1,600 ก็ต่อนิดนึงเป็น 1,900 ขายเลยครับ ไททันเอเรนทำลายสถิติไปแล้วครับ 1,900 ฮะ don't care นะครับตอนนี้ก็ ทำต่อไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนสำคัญมาหาเราอ่ะใครสักคนหนึ่งที่ ไม่ใช่คนธรรมดาครับจะมาหาเรา ก็รอดูว่าจะเป็นใครกันนะสีดำครับสีดำเป็นส่วนสำคัญของคนคนนี้ครับ รู้ยังว่าใครรู้ยังเร็วเร็วให้เวลาเดาเร็วเร็วเร็วอันนี้ก็จะเป็น ปกคอเสื้อเขาซึ่งแบบก็จะลุยๆ เหมือนเสื้อผ้าขาดๆนิดนึง <laughs> แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกไปนะครับฟรึบ คอลุยๆคอลุยๆ ทำไมเสื้อผ้าถึงขาดได้ขนาดนี้ ไปทำอะไรมานะรู้ยังตัวอะไรเร็ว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  ดิบดิบเถื่อนเถื่อนมีอยู่ไม่กี่ตัวครับโรคจิตโรคจิตโรคจิตหน่อยถ้าวาดอันนี้ต้องรู้แน่เลยคือสีดำเนี่ย ไม่ได้มีแค่ชุดครับ แต่ว่ากินไปถึงหน้าด้วยนะฮะ รู้แล้วสินะ รู้ยังครับ ต้องรู้แล้วเด้ มาขนาดนี้แล้ว ถูกต้องครับโตเกียวกูนั่นเองครับคาเนกิ หรือว่าคาเนชั่นของเพื่อนๆทุกคนนั่นเอง อันนี้จะเน้นเป็นงานสองสีตัดกันนะครับจะไม่ใช้อะไรยุ่งยากมากเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตมันก็ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับ ตอนจบของงานนี้ก็ต้องเป็นสีแดงครับเพราะว่า ด้วยพลังผีดิบของเขา เขาจะมีออร่าบางๆอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทำให้เป็นงานที่มีมิติมากขึ้น ด้วยการอัดสีแดง เข้าไปครับแดงดำ ให้มันดูดุ เลือดดูขาวๆ ดูดิบๆ คาเนกิเคน พร้อมวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วโลก ตั้งชื่อว่า คาเนชั่นครับ <laughs> หลายคนที่ดูการ์ตูนคงจะเข้าใจนะครับงานชิ้นนี้ เอาล่ะ มีคนซื้อ 2,200 ต่อไปได้ 2,800 ครับ วางปุ๊บขายได้ปั๊บ 2,800 โอ้โหเดี๋ยวขอดูยอดการเงินของเราหน่อยครับ ดีมากๆเลยครับ 6,000 แล้วอ่ะ โอ้โหดีใจอ่ะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ครับก็จะยังอยู่ในหมวดของความโรคจิตนิดนึงนะครับก็อันนี้มาจากการ์ตูนเรื่อง Hero Academia นะฮะ ไม่รู้เคยดูหรือเปล่า ซึ่งมันจะมีตัวร้ายอยู่ครับตัวที่ มีมือแปะหน้านะครับก็จะเถื่อนๆหน่อยเหมือนกันงานนี้จะมาด้วยสีดำเลยนะครับวาดยากอันนี้วาดยากเดี๋ยวก่อน มันจะต้องเน้นที่มือแหวกมือแหวก แค่นี้ครับที่เหลือเป็นความมืด งาน abstract หลายคนงงเนี่ยนะพี่นัท นี่แหละครับ บางอย่างมันต้อง ดูให้เป็นศิลปะ นิดหนึ่ง โอเคผมขาวมือเทาดีกว่า ผมขาวมือเทาโอเค ผมขาวถ้างั้นผมก็เป็นสีขาว เพราะว่าสีมันมีให้เลือกไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาอะว่าจะทำยังไงได้บ้างกับงานนะครับนี่จะเป็นงานแบบเน้นลายเส้นเลยนะครับ อันนี้คือกำลังวาดนิ้วมือนะครับคือตัวนี้มันจะมีมือแปะหน้ามันตลอด หลอนๆหน่อย นิ้วสุดท้ายไม่โฟกัสมากเพราะว่า มันจุ่มอยู่ในความมืดครับ เอาละครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อันนี้มันจะเป็น สไตล์งานที่มาจากความมืดนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผมของเขาที่แบบไล่ลงมาแซมลงมา เหน็บเข้าไปในนิ้วบ้างอะไรบ้าง นี่นะเราเลือกใช้สีขาวที่หลังสุดเพราะสาเหตุนี้แหละครับเพราะผมต้องการให้ผมมันแทรกเข้าไปอยู่ใน ตามเนื้องานได้ด้วยนะครับ มันก็จะดูหลอนๆจิตๆนิดนึง แน่นอนว่าไอ้ผมที่ว่านี่ก็ต้องมี เทาเข้าไปแทรกบ้างนะครับ ตามภาษามัน ไม่ใช่ว่าจะขาวล้วน texture มันต้องมี ชงอยมีชมอยขโมยเข้าไปแทรกบ้างนะ ปิดท้ายงานนี้ด้วยการสเปรย์ครับแน่นอนว่า งานนี้อย่างที่บอกไปคือมันจะมีออร่า ด้านนอกที่เป็นแบบสีดำกับสีเทาตัดกันอยู่เพราะฉะนั้น เราต้องให้รู้สึกถึงความสลัวของงานครับ มันคือการแหวกจากความมืดเพราะฉะนั้น ด้านนอกมันต้องมืดนิดนึง แหวกเข้ามาของความมืด แล้วจะใส่เป็นแบบสเปรย์ดำๆจางๆไว้วงกลมรอบนอกนะครับ ให้มันดูหลอนๆนิดหน่อย ในขณะเดียวกันด้านในก็จะเก็บ น้ำหนักของข้อมือด้วย เรียบร้อยครับ ขอจบงานนี้ ด้วยผลงานสุด dark ชิ้นนี้แหละครับ โคตรหลอนบอกเลย ชื่ออะไรนะ ชื่อชิ กาลากิครับ ใครไม่รู้จักลองไป search ชื่อนี้ดูนะครับ ก็คือหน้าตาอย่างนี้เลย หลอนๆมาเลย ดูซิว่างานชิ้นนี้จะทำให้ผม ได้ตังค์เท่าไหร่ครับ เอ๊ะ คนนี้คือใครเนี่ย แปลกๆครับ critic คือนักวิจารณ์นะครับ มาแล้วก็เงียบๆ เอาล่ะ ฉันเห็นแล้ว เอาแล้วก็ไป อะไรวะ Master the Craft โอ้โห มันเอาเราไปเขียนข่าวครับ ปารีสฝรั่งเศสเขาบอกว่า เมื่อไม่นานมานี้ฉันได้ยินว่ามีนักวาดคนหนึ่งที่เป็นศิลปินหนุ่ม ที่มีแรงบันดาลใจ เดี๋ยว ขายได้ 2,900 ขายไปเลยครับ 2,900 แล้วเขาก็บอกว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นศิลปินที่โด่งดังได้ครับเขาก็เลย recommend ให้ผู้อ่านทุกคนมาซื้องานภาพของเราครับแล้วเราก็ได้ย้ายด่านครับจากผลงานชิ้นเมื่อกี้ครับชิการากิ โอ้โห ทำให้เรามุ่งหน้าสู่ Act 2ได้เลยครับ สุดยอดไปเลยครับ3ชิ้นของผมวันนี้ สู่ Act 2ครับ Pursuing the Craft นะครับ การสร้างงาน ชิ้นเอกนั่นเองฮะ นี่ย้ายบ้านแล้วคนอื่นคงย้ายไปนานแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมานะครับยังไงก็ได้อุปกรณ์ใหม่มาด้วยคราวหน้าอยากให้วาดอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็อันนี้เป็นการวาดหมวด dark ออกมาไททันเอยโตเกียวกูนะครับแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นชิการากิตัวร้ายจากเรื่อง Hero Academia นะครับสนุกมากการ์ตูนเรื่องนี้ลองไปดูนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่